Ko. Ko. Hvad laver du, ko? Mu. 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 Ja.
น้องอย่าไปไกลเด้อลูก ครับผม เออ ระวังล่ะลูก มาเด้อพี่น้องจ๋ามื้อนี้อิ๋วพาพี่น้องมาหาเก็บกระเทียมคือเก่าพี่น้องจ๋ามื้อนี้หนาวคักบ่คิดว่าสิหนาวปานนี้กะสิฟ้าวอั่นฟ้าวเก็บฟ้าวเมือพี่น้องจ๋ามามามาเบิ่งนำกัน ตอแรก อืมมื้อนี้บ่ได้เอาเสียมมาเพราะว่าคิดว่าเพิ่นพากันใหญ่คักแล้วจ้ะเทื่อนี้แม่บ่ได้เอาเสียมมาน้องมื้อนี้แม่สิฟ้าวเก็บ
Jeg vil bare gerne hjælpe med ramsløg.
บ่โอ้แม่บ่ได้เอามาแม่
Jeg vil gerne hjælpe med ramsløg.
ถือกระต่ายให้แม่ได้บ่คันอู้งาม
Nej.
อุ๊ยแม่ลืมเอาเสียมมา
Må jeg gerne gøre det, som du gør nu?
มีดล่ะลูกบ่ได้ครับ มันสิล้ม อัน ขนมปังล่ะลูกแล้วก็แล้วก็อยู่ในอัน อยู่ในแคสเป็นอันบอลเฟสลาบอล
Hvad er det? Hvad er der? Der ligger nede ved siden af mig.
อืมกระเทียมทางบ้านอิ๋วอั่นใหญ่ช้ากว่าทางบ้านเพิ่นเนาะจ้ะ เบิ่งแล้วนี่นะอืมนึกว่าเพิ่นสิพากันยาวมาเบิ่งจุ่มนี้นำอิ๋วพี่น้องจ๋าพู้นน่ะงามคักอืมอืมบ่ได้เอาเสียมมาให้น้อง Dexter อืมงามก็ยังเป็นหน่อคือเก่าเนาะจ้ะ เพิ่นละก็ใหญ่ช้าทางนี้ อยู่ทางบ้านลุงหน่อยละเป็นใบแล้ว จ้า
Mor, skal vi ikke andet stykke papir hjælpe?
เอา เอาใส่คืนไว้ในกล่องล่ะลูก
Skal vi op og stå?
จ้าพี่น้องจ้าโอ้เพิ่นรับบ่ทันได้เป็นใบ ดูแล้วว่าถ้าให้เพิ่นแบบว่าแตกใบ ตั้งอาทิตย์หนึ่งเนาะพี่น้องจ๋าอยู่บ่ได้มา ว่าให้เพิ่นแบบว่าถอดใบออกแล้วก็สิเอาไปอั่นเฮ็ดกินมันจั่งบ่เผ็ดเนาะจ้ะนี่เอาไปนี่เผ็ดเด้อนี่เทื่อก่อนใส่อั่นแกงผักขี้เหล็กเข้ากันคักจ้ะนี่อืมแซ่บป๊าดพี่ Må du gerne. โอ้เป็นตาเอาเสียมมาอยู่เพราะว่าใบไม้เพิ่นอยู่อั่นหลายคักหนาวนี่บ่กินติแฟตราบอล
Ikke lige nu.
เดี๋ยวแม่ฟ้าวเก็บกระเทียมก่อนเนาะลูกหลานเนาะเฮาจั่งสิได้เมือมันหนาวคักมื้อนี้บ่คิดว่าสิหนาวปานนี้อืมเอาล่ะนี่ก่อนอืมกลิ่นแรงคักอืมโอ้ยคันได้เสียมอยู่แล้วนึกว่าเพิ่นสิใหญ่ คันได้เสียมคักเลยจ้ะกอนี่ พู้นน่ะ อันหัวเพิ่นนี่ อิ๋วบ่เอาไปเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าเพิ่นบ่แซ่บ เป็นทรงสิแข็ง นี่ กระจาย อืม ก้อนหิน จังๆ มาเบิ่งกอนี้นำกันจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่ง พู้น อืม เอาพอไปกินเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็เก็บไว้ได้กินจักคาบสองคาบเนาะ อืม อืม ต้นนี้คือเป็นตาอวบคักแท้ กอนี้ อืม เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋า อวบคัก นี่อยากได้กำลังพอดีแบบนี้ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ใหญ่คัก คือใหญ่ช้าแท้บุนี่ อืม โอ้ เอายากคัก อืม คันบ่มีอั่นใบไม้เพิ่นก็บ่งามเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ต้องมาคุ้ยหาเอานำใบไม้ โอ้ กอ นี่ คันไอเอาเสียมมาคือสิดีเนาะน้องเนาะ แม่ลืมเอามาให้น้อง อุ้ย คือสิได้ไวอยู่ ให้คนน้อยช่วย อุ้ย งาม หม้องนี้ พู้นทางหน้าพู้นเต็มอยู่ อืม ว้ายช่อนี้ อยู่แล้วนึกว่าใบเพิ่นสิใหญ่ยาวแล้วบ่ได้ใส่เสียมแล้ว ป๊าด นี่แบบนี้เลยพี่น้องจ๋าที่ต้องการ นี่ยาวๆสางหลางจั่งซี้เลยจ้ะ งามคัก บ่แม่นเมนูผัดน้ำมันหอยต้องเข้าแล้วบ่นี่ จ้า โอ้บ่ลูกไปเมือเมือเมืออุ้ยหนาวมื้อนี้ Ja, det skal vi måske lige have lidt til sidste. เดี๋ยวแม่ตัดฟ้าวตัดฟ้าวตัด ฟ้าวก่อนพี่น้องจ๋าคนน้อยหนาว ก็ใส่มาคักอยู่แต่ว่า เป็นคือจั่งหิมะสิตกนี่ อืม
Jeg kan på den mig.
Tror du det?
Ja.
ฟ้าวพี่น้องจะทำเวลาทำเวลา คิดฮอดเสียมคู่ใจทันทีเลย ไอ
Hvornår skal vi gerne?
เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้เอาเท่านี้ก่อนหนาวคักคนน้อยเขียวเมือเมือเมือบ้าน